สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีประเด็นข่าวสารที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการสู้รบของกองทัพอิสราเอลและกองทัพอิหร่านนะครับ ที่ดูเหมือนว่าตอนนี้ทางประธานาธิบดี Donaldtrump จะสามารถเจรจาให้ทั้งสองฝ่ายนั้นหยุดยิงกันได้แล้วนะครับ และมีผลบังคับใช้แล้วด้วย แต่กว่าจะหยุดยิงกันได้นะครับ ต้องมีการยิงตอบโต้กันก่อนสักพักหนึ่ง แต่สุดท้ายก็มีการหยุดยิงกันได้นะครับ ตามรายงานข่าว แต่ในอนาคตที่จะถึงต่อไปนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น โดยเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นที่ระบุว่าข้อตกลงหยุดยิงที่เกิดขึ้นในช่วงวันที่ผ่านมา โดยการเจรจาของ Donaldtrump นะครับ ที่ทำให้ทั้งอิสราเอลและอิหร่านนั้นหยุดยิงกันได้ และมีผลบังคับใช้ในเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาในเวลาท้องถิ่นของอิสราเอลและอิหร่านนะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นเวลาประมาณตีสาม อิสราเอลได้เปิดฉากโจมตีอย่างหนักในใจกลางกรุงเตหะราน โดยโจมตีโครงสร้างพื้นฐานของรัฐบาล และสังหารสมาชิกกลุ่มบาซิสและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของอิหร่านไปหลายคน ซึ่งไม่นานก่อนที่จะมีการหยุดยิงที่มีผลบังคับใช้ อิหร่านนั้นได้ยิงขีปนาวุธใส่อิสราเอลหลายครั้ง โดยหนึ่งในนั้นตกลงมาในเมืองเบียเชวา จนทำให้พลเรือนชาวอิสราเอลเสียชีวิตไปสี่คน และต่อมาเวลาประมาณ เจ็ดโมงนะครับ ข้อตกลงหยุดยิงมีผลบังคับใช้ แต่อย่างไรก็ตามเวลา เจ็ดโมงหกนาที อิหร่านได้มีการยิงขีปนาวุธอีกลูกหนึ่งไปยังดินแดนของอิสราเอล ตามมาด้วยขีปนาวุธอีกสองลูกในเวลา สิบโมงยี่สิบห้านาที โดยขีปนาวุธทั้งสามลูกถูกสกัดกั้นหรือตกลงมาในพื้นที่โล่ง โดยไม่มีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตและความเสียหายแต่อย่างใดนะครับ และเพื่อเป็นการตอบสนองต่อการละเมิดเหล่านี้ กองทัพอากาศอิสราเอลได้ทำลายสิ่งอำนวยความสะดวกด้านเรดาร์ใกล้กรุงเตหะรานเมืองหลวงของอิหร่านไปเรียบร้อยแล้ว และภายหลังการสนทนาโทรศัพท์ระหว่างประธานาธิบดีทรัมป์และนายกรัฐมนตรีเบนจามิน netanyahu ของอิสราเอลไม่ได้โจมตีเพิ่มเติมแต่อย่างใดระหว่างการสนทนานะครับ และประธานาธิบดีทรัมป์แสดงความซาบซึ้งอย่างสุดซึ้งต่ออิสราเอล และเขากล่าวว่าได้บรรลุวัตถุประสงค์ทั้งหมดของสงครามแล้ว และนอกจากนี้ประธานาธิบดีทรัมป์ยังแสดงความมั่นใจในเสถียรภาพของการหยุดยิงอีกด้วยนะครับ ตามที่บล็อกเกอร์สายข่าวทหารของอิสราเอลรายงานไว้นะครับว่าการหยุดยิงมีผลบังคับใช้แล้วในวันนี้เมื่อเวลา เจ็ดโมงเช้าของเวลาท้องถิ่นของอิสราเอลและอิหร่านนะครับ และบางสื่อก็ได้รายงานไว้เพิ่มเติมว่ากว่าจะหยุดยิงกันได้นะครับ ต้องให้ Donaldtrump โวยวายทั้งอิสราเอลและอิหร่านก่อนนะครับพี่น้อง ที่ทั้งสองละเมิดข้อตกลงหยุดยิง และมีเสียงระเบิดดังขึ้นในเตหะรานนะครับ โดย Donaldtrump ได้โวยอิสราเอลและอิหร่านละเมิดข้อตกลงหยุดยิง เผยมีเสียงระเบิดดังขึ้นในกรุงเตหะรานเมืองหลวงของอิหร่าน ซึ่งทางสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่าประธานาธิบดี Donaldtrump ของสหรัฐกล่าวหาอิสราเอลและอิหร่านว่า ละเมิดข้อตกลงหยุดยิงเมื่อวันอังคารหรือวันนี้ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่ประธานาธิบดีสหรัฐได้ประกาศข้อตกลงนี้โดยแสดงความผิดหวังเป็นพิเศษต่ออิสราเอลที่ประกาศโจมตีเตหะรานครั้งใหม่นะครับและเขากล่าวว่าอิสราเอลอย่าทิ้งระเบิดพวกนั้นเพราะถ้าคุณทำถือเป็นการละเมิดกฎร้ายแรงพาตัวนักบินกลับบ้านเดี๋ยวนี้ทรัมป์เขียนบนทรูธโซเชียลนะครับไม่นานหลังจากที่ออกจากทำเนียบขาวเพื่อเดินทางไปร่วมประชุมสุดยอดนาโต้ที่กรุงเฮก โดยก่อนขึ้นเครื่องเขากล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าเขาไม่พอใจทั้งสองฝ่ายที่ละเมิดข้อตกลงหยุดยิงโดยเฉพาะกับอิสราเอลตอนนี้ผมต้องทำให้อิสราเอลสงบลงและว่าอิสราเอลทันทีนะครับที่เราทำข้อตกลงพวกเขาก็ออกมาและทิ้งระเบิดจำนวนมากแบบที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนและเขากล่าวอีกว่าอิหร่านและอิสราเอลสู้รบกันมายาวนานและหนักหนาสาหัสมากจนไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ โดยสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานในเวลาต่อมาว่าประธานาธิบดี Donaldtrump ได้โทรศัพท์ไปหานายกรัฐมนตรีเบนจามิน netanyahu ของอิสราเอลและขอให้เขาอย่าโจมตีอิหร่านซึ่งตอนนั้นนะครับ netanyahu ได้บอกกับทรัมป์ว่าเขาไม่สามารถยกเลิกการโจมตีได้และจำเป็นต้องทำเช่นนั้นเพราะอิหร่านละเมิดข้อตกลงหยุดยิงก่อนโดยอิสราเอลนั้นมีการโจมตีลดขนาดลงอย่างมากและจะไม่โจมตีเป้าหมายจำนวนมากแต่จะโจมตีเพียงเป้าหมายเดียวนะครับตามรายงานข่าวและทางสำนักข่าวรอยเตอร์ระบุว่ามีเสียงระเบิดเกิดขึ้นสองครั้งที่เมืองหลวงของอิหร่านหลังจากที่ประธานาธิบดี Donaldtrump ของสหรัฐเรียกร้องให้อิสราเอลอย่าทิ้งระเบิดอิหร่านหลังข้อตกลง โดยสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น รายงานเพิ่มว่าทรัมป์อ้างว่าอิหร่านจะไม่มีวันสร้างโครงการนิวเคลียร์ใหม่ได้หลังจากที่สหรัฐโจมตีโรงงานนิวเคลียร์และบอกว่านักบิน บี สอง ทำหน้าที่ของพวกเขาได้ดีกว่าที่ใครจะจินตนาการได้ และล่าสุด Donaldtrump นะครับได้โพสต์ลง Truth Social ว่าอิสราเอลจะไม่โจมตีอิหร่านเครื่องบินทุกลำจะหันหัวกลับและมุ่งหน้ากลับบ้านโดยโบกมือทักทายอิหร่านอย่างเป็นมิตรไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเพราะข้อตกลงหยุดยิงมีผลบังคับใช้แล้วขอบคุณที่ให้ความสนใจและความร่วมมือในครั้งนี้ก็เป็นข่าวการหยุดยิงของอิสราเอลและอิหร่านนะพี่น้องแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะเพราะว่าจะปะทุกันขึ้นมาอีกตอนไหนแต่ตอนนี้ Donaldtrump ได้เจรจาให้ทั้งสองฝ่ายหยุดยิงกันแล้วนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลยนะครับซึ่งอาจจะเป็นเพราะสหรัฐและอิสราเอลนั้นได้บรรลุเป้าหมายในการถล่มโรงงานนิวเคลียร์ใต้ดินที่อยู่ลึกสุดลึกของอิหร่านนะครับจนทำให้เสียหายยับเยินไปช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับพี่น้องอิหร่านเองก็เหมือนกับว่าจะมีจรวดน้อยลงนะครับโจมตีใส่อิสราเอลน้อยลงรวมถึงมีการโจมตีใส่ฐานทัพทหารของสหรัฐในกาตาร์ด้วยแต่ก็ไม่ได้สามารถโจมตีพื้นที่ฐานทัพทหารสหรัฐในกาตาร์ได้เลยนะครับเพราะว่าสหรัฐได้สกัดได้หมดนะครับพี่น้องตามรายงานข่าวและทางอิหร่านเองพยายามดันด้นไปขอความช่วยเหลือ จากรัสเซียนะครับกองทัพรัสเซียของเผด็จการปูตินผู้นำรัสเซียแต่รัสเซียเองก็ยังติดสงครามกับยูเครนอยู่ก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรไปช่วยอิหร่านเหมือนกันนะครับเพราะว่ายุทโธปกรณ์จำนวนมากของรัสเซียไปตกอยู่ที่ยูเครนหมดแล้วและยูเครนมีการส่งโดรนและอาวุธมาโจมตียุทโธปกรณ์ทางทหารในประเทศรัสเซียอีกนะครับทำให้รัสเซียก็จมสงครามอยู่เหมือนกันนะครับทำให้อิหร่านนั้นก็คงไม่มีทางเลือกครับถึงแม้ว่าจะมีการยิงขีปนาวุธพิสัยไกลใส่พื้นที่ของประเทศอิสราเอลได้อยู่บ้างก่อนข้อตกลงหยุดยิงเริ่มบังคับใช้แต่ก็ไม่เป็นผลนะครับเพราะว่ายิงมาน้อยมากถ้าเทียบกับอิสราเอลที่ส่งฝูงเครื่องบินรบเทพบินไปถล่มโจมตีในพื้นที่ของประเทศอิหร่านมันเสียหายหนักกว่ามากแล้วครับแต่อิสราเอลนั้นจะเน้นการโจมตีที่ตำแหน่งของทหารของกองทัพอิหร่านและทางทหารของกองทัพอิหร่านนะครับแต่อิหร่านเองจะไปเน้นโจมตีใส่พลเรือนของชาวอิสราเอลแบบที่กลุ่มก่อการร้ายลูกน้องของเขาอย่างฮามาสฮิซบอลเลาะห์ทำนะครับพี่น้องงานนี้สุดท้ายแล้วอิหร่านเหมือนกับว่าโจมตีต่อไปก็คงไม่คุ้มค่านะครับเพราะว่าน่าจะถูกอิสราเอลจัดหนักต่อไปหรืออาจจะมีสหรัฐมาช่วยอีกนะครับก็เลยตัดสินใจหยุดยิงและยอมรับข้อตกลงของ Donaldtrump ไปในที่สุดนะครับแต่บางรายงานข่าวก็มีเหล่าบรรดาผู้นำระดับสูงของอิหร่านนะครับยังไม่ตอบตกลงหยุดยิงเหมือนกันยังมีการสู้รบกับอิสราเอลอยู่เหมือนกันนะครับพี่น้องแต่ก็ยังไม่มีภาพและรายงานข่าวว่ามีการโจมตีใส่อิสราเอลเกิดขึ้นนับตั้งแต่การหยุดยิงที่มีผลบังคับใช้เมื่อ เจ็ดโมงเช้าที่ผ่านมานะครับต้องรอดูว่าการหยุดยิงที่ทรัมป์ประกาศว่าสามารถคุยกันทั้งสองฝ่ายได้แล้วนั้นจะมีผลบังคับใช้ได้จริงหรือไม่ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ